สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายการแก้ไขโปรแกรม Google Site ซึ่งผมได้จัดทำเป็นเทมเพลตไว้ ให้ทุกคนได้ทดลองนำเอาไปใช้ ในช่วงแรกเนี่ย ทุกคนต้องเข้า Google Site นะครับ ผมพิมพ์ Google Site ที่ Google เสร็จแล้วก็จะได้เว็บหน้าเว็บออกมา ผมก็เลือกเข้า Google Site ที่ตัวบนนี้ฮะ Google Site Sign In ตรง Google Site Sign In เนี่ย มันจะเข้าเว็บของคณะให้ ไฟล์ที่ผมให้ไปก็คือไฟล์ชื่อไฟล์ตัวอย่าง ชื่อไฟล์ตัวอย่างนะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ไฟล์ตัวอย่าง จะได้หน้าตาที่คณะต้องการให้เรากรอกข้อมูล ซึ่งมีทั้งหมด 5 ส่วน มีอะไรบ้างครับ มีหมวดที่ 1 เรื่องของรายละเอียดรายวิชา หมวดที่ 2 จุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์ หมวดที่ 3 ลักษณะของการดำเนินการ หมวดที่ 5 แผนการสอนและการประเมินผล แล้วก็หมวดที่ 6 ทรัพยากร หน้าที่ของเรา เราต้องมาเอามคอ3ที่เรามีอยู่เนี่ย มาไล่กรอกตามหมวดต่างๆ ในหมวดที่ 1 อันนี้ผมเปิดมคอ3ไว้แล้ว อันนี้ตัวอย่างของวิชาเบสิกนะฮะ หมวดที่1ฮะเนี่ยหมวดที่ 1 มีอะไรบ้าง เราก๊อปจากรหัสรายวิชาจำนวนหน่วยกิต หลักสูตรและประเภทหลักสูตร อาจารย์ผู้สอนผู้รับผิดชอบ ภาคชั้นการศึกษาที่เรียน รายวิชาที่ต้องเรียนก่อน แล้วก็รายวิชาที่ต้องเรียนพร้อมกัน แล้วก็สถานที่เรียนนะครับ เราก๊อปแค่ 8 ข้อ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก๊อปเข้ามา ในการแก้ไขเข้าที่รูปปากกานะฮะผมก๊อปเข้ามาใส่ อันนี้ก็คือตัวเลขที่ได้อันนี้ผมใส่มา 2 อันละ อันที่ 3 เราก๊อปมาใส่ฮะหลักสูตรประเภทรายวิชา ก๊อปหมดเลยก็ได้ครับไอตัวเลขตรงนี้เราก๊อปไม่ติด เราจะต้องพิมพ์เองผมก๊อปเข้ามาใส่ สังเกตตรงนี้มันผิดเพี้ยนไปมาก ผมก๊อปปี้มันซะตรงนี้มันเป็นบล็อก เพราะนั้นบล็อกตรงนี้ผมไม่ต้องการ เอาใหม่ฮะ ผมต้องมาก๊อปใหม่ ก๊อปเฉพาะทีละอันก่อน หลักสูตรประเภทรายวิชา นะครับ เรามาใส่ หลักสูตรประเภทรายวิชาก็คือเป็นของคณะวิศวกรรมอันนี้ออกว่าเป็นของโยธาที่เขาทำไว้นะครับ ผมก๊อปมาใส่ โยธา สังเกตฟอนต์ไม่เท่ากัน <coughs> ผมยังไม่สนใจฟอนต์นะฮะ ปรับมาใส่เนี่ย ก็ก๊อปมาใส่ให้ครบทั้ง 8 ข้อเสร็จจากนั้นเราจะทำยังไงให้ฟอนต์เท่ากัน นี่ครับ เราลากเอกสารทับฟอนต์ที่เราต้องการให้เท่ากัน เรากำหนดขนาดให้เท่ากันก่อนครับกำหนดให้เป็น 16กำหนดให้เป็นตัวเข้ม เห็นไหมตัวอักษรเท่ากันละ สีที่จะแสดง ผมอาจจะให้แสดงเป็นสีน้ำเงิน อันนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วกดเซฟซะ ข้อมูลในเว็บของเราเราได้ส่วนที่1นะฮะเนี่ยก็จะได้สีน้ำเงินตรงนี้มา ซึ่งจะมีทั้งหมด 8 ข้อที่ผมก็ไปดูแค่ 3 ข้อ ส่วนที่ 2 ที่จะแก้มาเลือกส่วนที่ 2 แล้วหลังจากเซฟไปแล้วมาเลือกส่วนที่ 2 จุดมุ่งหมายและวัตถุประสงค์ อันนี้เช่นกันนะเข้า edit ขึ้นตัวนี้พร้อมให้แก้ไข เรามาดูจุดมุ่งหมายและวัตถุประสงค์ในส่วนที่ 2 นี้ลอกข้อนี้เข้าไป 7 ข้อก๊อปเข้าไปใส่เลยครับจัดการเรื่องขนาดซะขนาด 16 ขนาด 16ตัวเข้ม อันนี้น่าจะเป็นที่ฟอนต์เนี่ยเรามาดูที่ฟอนต์ normal เอาเป็นตัวธรรมดาไม่ต้องตัวเข้มนี่ครับแล้วเราเซฟซะเซฟตรงส่วนอื่นๆก็เช่นกันครับ ส่วนที่ 3คุณก็ทำการก๊อปข้อมูลในหมวดที่ 3 เนี่ยเอาข้อมูลตรงนี้มาใส่ เอาข้อมูลตรงนี้เอาแค่ข้อ 1 กับข้อ 2 มาใส่ในหมวดที่ 3 เอาข้อ 1 กับข้อ 2 มาใส่ เช่นเดียวกันหมวดที่ 5 อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราจะต้องแก้ไข เนื่องจากเมื่อเรามีการสอนออนไลน์ เอาข้อมูลตรงไหนมาสอนฮะเนื้อหาที่สอนในแต่ละสัปดาห์ตัวนี้ครับ เอาตัวนี้มาใส่นะครับเอาตัวนี้ได้มาใส่ 15 สัปดาห์เห็นไหมฮะเราตัวนี้มาใส่กดที่ edit พอ edit เสร็จเราก็แก้ไขได้เราก็ใส่ไปเราจะสอนยังไงในเรื่องของวิธีการออนไลน์หัวข้อที่เราจะสอนนะครับ ตรงส่วนนี้เสร็จแล้วเราก็เซฟ ส่วนหมวดที่ 6 ในหมวดที่6เนี่ยคือทรัพยากรในการสอน ผมแนะนำไว้ก็คือการดำเนินการหลักก็คือ Microsoft Teams กับหนังสือ ที่ใช้ ตรงนี้ก็มาใส่หนังสือที่เราใช้สอน หรือสื่อการสอนที่เรา ใช้มีอะไรบ้าง แล้วก็เครื่องมือในการสอน ของผมก็คือมี Google Form ใช้ทำแบบทดสอบต่างๆ ใช้ในการเช็คชื่อ ใช้ในการ ทำแบบทดสอบหลังเรียน สอบกลางภาค สอบปลายภาคนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะใส่ ในส่วนหนึ่งที่สำคัญที่เราต้องทำก็คือเรื่องของนะครับ การเปลี่ยนชื่อ ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนชื่อให้ตรงกันรายวิชาที่เราจะเปลี่ยนที่เราจะสอน ในการเปลี่ยนชื่อให้เราเข้ารูปฟันเฟืองด้านบนทางขวามือครับ คลิกที่หัวลูกศรลงมาที่ Manage Site นี่ครับ Site Name เราเปลี่ยนชื่อครับ วิชาที่เราสอนเมื่อกี้คือ Basic Engineering Practice ผมใส่แค่นี้แล้วกันครับ Basic Engineering Save ทำการเซฟเสร็จ กลับไปหน้าหลัก คลิกกลับที่ ด้านหลังเลยครับตัวอย่าง ตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อเป็น Basic เราจะเปลี่ยนชื่อเป็น Basic เวลาเราจะเอาลิงก์ไปส่งคณะเอาตรงไหนครับนี่ครับแชร์ กดที่แชร์ครับ ลิงก์ที่ส่งคณะ เราใส่ ตรงนี้ครับลิงก์ที่ส่งคณะ เราใช้ชื่อตรงนี้ในการส่งนะครับ ในลิงก์ที่จะส่งคณะ นะครับก็จะประมาณนี้ ลองทดลองทำกันดูนะครับ